ธนาคารกรุงไทยนะครับ เปิดแคมเปญเงินฝาก Krungthai Next Saving นะครับ เงินติดปีกให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เรียกว่าปลอดภัยถึง สาม อย่างนะ สะดวกทำธุรกรรมผ่านช่องทางออนไลน์และสาขาได้ สอง ปลอดภัยไม่ต้องกลัวสมุดคู่ฝากหายนะครับ หรือโดนปลอมแปลงนะ ไม่ต้องกลัวเพราะมันอยู่ในระบบแอปพลิเคชันนะครับ สาม ง่ายๆ ไม่ต้องพกสมุดคู่ฝากเพียงแค่พกมือถือซึ่งคุณพกกันอยู่แล้วล่ะนะครับ ก็สามารถที่จะโอนนะครับ รับโอนได้ง่ายๆ สะดวกสะดวกง่ายๆนะครับ ไปดูรายละเอียดกันดีกว่า จุดเด่นของผลิตภัณฑ์นะครับ อัตราเงินฝากสูงสุดถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สำหรับวงเงินฝากส่วนที่ไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทที่เปิดผ่าน krungthai Next Application นะครับ สะดวกง่ายๆ ทำธุรกรรมเงินฝากดอกเบี้ยสูงได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมการเปิดบัญชีนะครับ บัญชีเงินฝาก Krungthai Next Saving ผ่านช่องทาง Krungthai Next Application สมัครง่ายๆ ทำธุรกรรมได้ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ โดยวงเงินนะ เงินส่วนเงินฝากส่วนที่ไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดคุณฝากมากกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ส่วนต่างของ หนึ่ง ล้านนะ ได้ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กรณีเปิดบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูง Krungthai Next Saving ผ่านทุกช่องทางของธนาคารที่ไม่ใช่ Krungthai Next Application รับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รายละเอียดและเงื่อนไขนะครับ สมัครง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก กรณีลูกค้าที่เปิดบัญชีใหม่ผ่าน Krungthai Next Application ตั้งแต่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสาม เป็นต้นไปนะครับ เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดคู่ฝาก รับฝากลูกค้าบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปที่เปิดบัญชีใหม่ผ่าน Krungthai Next Application ตั้งแต่ เจ็ด กรกฎาคม หกสาม เป็นต้นไป ไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมได้นะครับ ผู้ฝากต้องสมัครใช้บริการ Krungthai Next Application โดยตกลงยินยอมปฏิบัติตามข้อตกลงและเงื่อนไขการให้บริการของ Krungthai Next Application ตามที่ธนาคารกำหนด เปิดบัญชีผ่าน Krungthai Next Application ได้สูงสุด หนึ่ง บัญชี จ่ายดอกเบี้ยปีละ สอง ครั้ง มิถุนายนและธันวาคม อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดไว้ กรณีเปิดบัญชีผ่านทุกช่องทางของธนาคารยกเว้น Krungthai Next นะครับ เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดคู่ฝาก รับฝากลูกค้าบุคคลธรรมดา อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป เปิดบัญชีเงินฝากผ่านทุกช่องทางของธนาคารยกเว้นการเปิดบัญชีผ่าน Krungthai Next Application ไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมได้ ผู้ฝากต้องสมัครใช้บริการ Krungthai Next Application โดยยินยอมตกลงนะครับ ปฏิบัติตามเงื่อนไขและตกลงและเงื่อนไขการให้บริการนะครับของ Krungthai Next Application ตามที่ธนาคารกำหนด จ่ายดอกเบี้ยปีละ สอง ครั้งนะครับ มิถุนายนและธันวาคมเหมือนกัน สามารถดาวน์โหลด Krungthai Next นะครับ เพื่อเปิดบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูง Krungthai Next Saving ได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย คุณสมบัติผู้ลงทะเบียนนะครับ แน่นอนสัญชาติไทยนะครับ อายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปไม่มีรายชื่ออยู่ใน Thailand นะครับ slash ยู เอ็น นะ มีบัญชีกรุงไทยนะครับ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ หรือบัญชีกระแสรายวันก็ได้ แล้วก็ krungthai next นะครับ ลงทะเบียนผ่าน krungthai next เท่านั้นนะ ผ่านแอปนี้เท่านั้นนะ ลงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย การยืนยันตัวตนเปิดบัญชีออนไลน์ เอ็น ดี ไอ ดี นะครับสำหรับลูกค้าใหม่ กดเริ่มใช้งานนะครับ เสร็จแล้วเลือกเปิดบัญชี เลือกเลือกเปิดด้วยบริการ เอ็น ดี ไอ ดี นะครับ กดเลือกนะครับ ตรงนี้ เลือกผู้ให้บริการที่เคยลงทะเบียนบริการ เอ็น ดี ไอ ดี หรือเลือกผู้ให้บริการเพื่อลงทะเบียน สี่ ทำทำรายการยืนยันตัวตนที่ธนาคารให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเลย เปิดบัญชีกรุงไทยสำเร็จแล้ว ในกรณีลูกค้าที่มีบัญชีกรุงไทยนะครับ และลงทะเบียนผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี ผ่าน krungthai next นะครับ หนึ่ง ล็อกอินเข้า krungthai next นะครับ ผูกบัญชีที่สาขาที่มีระบบงานนะครับ e-solution นะครับ ทุกสาขา เสร็จแล้วเลือกบริการ เอ็น ดี ไอ ดี นะครับ เลือกเมนูนี้ อ่านรายละเอียดเงื่อนไขข้อตกลงต่างๆนะครับ กดติ๊กยอมรับนะครับ เสร็จแล้วกรอกข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลที่อยู่นะ ใส่พินนะครับ ใส่รหัสพิน โอ ที พี ไป เพื่อยืนยันการลงทะเบียนก็เป็นอันเสร็จสิ้น เปิดบัญชีธนาคารอื่นๆ ผ่านแอปพลิเคชัน และให้ธนาคารกรุงไทยเป็นผู้ยืนยันตัวตนผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี นะครับ วิธีการ เปิดบัญชีออนไลน์ของธนาคารอื่นๆ ผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี โดยเลือกธนาคารกรุงไทยเป็นผู้ยืนยันตัวตนนะครับ เลือกยืนยันตัวตนที่เมนูบริการ เอ็น ดี ไอ ดี นะครับ ด้วยการเปรียบเทียบใบหน้าผ่าน krungthai next ส่งข้อมูลลูกค้าให้ธนาคารที่ขอยืนยันตัวตนนะครับ เปิดแอปพลิเคชันของธนาคารที่ต้องการ เปิดบัญชีและดำเนินการเปิดบัญชีต่อนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนั่นเองนะ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกันไว้หน่อย ข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับ ปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับ เงินได้ทุกช่องทางเลย หนึ่งเลยนะครับ ข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ รวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญ เช่นชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน หรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก นะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวง หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด หนึ่ง บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง หนึ่ง อุปกรณ์ต่อ หนึ่ง ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม สองห้าหกหก นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน mobile banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน mobile banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น